คำถามสุดท้ายแล้วครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ดิฉันอายุ ยี่สิบหก ปียังไม่มีลูก เวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนในบางครั้งเวลาสอดใส่อวัยวะเพศเข้าไปจนสุดจุกที่ท้อง
อือฮึ
อืม
บางครั้งเนี่ยหมดอารมณ์ทางเพศไปเลยทำให้ไม่สามารถทำภารกิจต่อได้นะครับ
อืมค่ะ
ลองเปลี่ยนท่าดูแล้วก็ยังเป็นอยู่อยากรู้ว่าผู้หญิงมีอาการจุกเพราะอะไรเป็นแทบทุกครั้งที่มีอะไรกันนะครับจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงบ้าง
เข้าไปจนสุดแล้วรู้สึกจุกในช่องท้อง
ครับผม
เราก็ต้องมาดูว่าเวลาที่เจ้าน้องชายเนี่ยกระแทกไปที่ตรงบริเวณของปากมดลูกนั้นเนี่ย
อืม
ครับ
ปากมดลูกแน่นอนค่ะ มันก็แหมมันก็สะเทือนเข้าไปถึงข้างในนิดหน่อยเอ๊ะแล้วมันจุกจากอะไร
อืม
จากตัวมดลูก จากตัวมดลูกเนี่ย
จุกตรงไหนใช่ไหมครับ
จุกตรงไหน จุกตรงกลาง หรือจุกทางด้านซ้าย
ครับ
หรือจุกทางด้านขวา หรือจุกไปหมดเลย
อืม ตำแหน่งสำคัญด้วย
ตำแหน่งสำคัญด้วยค่ะ
ค่ะ
เหตุผลที่ตำแหน่งสำคัญเพราะว่าถ้ามันจุกข้างใดข้างหนึ่ง เราก็ต้องคิดถึงแล้วว่า เอ๊ะ ข้างนั้นมีก้อนอะไรไหม อย่างเช่น
อืม
มีก้อนที่รังไข่อะไรหรือเปล่า หรือมีพังผืดที่บริเวณข้างนั้นหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าเกิดอาการจุกเนี่ยมันเป็นมันเป็นตรงบริเวณตรงกลางนะคะ หรือเป็นแบบเป็นไปทั่วๆ เราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ มดลูกมันหนักไหม
อืม
มดลูกที่หนักเนี่ยมันเพราะว่ามันมีเนื้องอกของมดลูกหรือเปล่า
ค่ะ
หรือมดลูกมันโตหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดกรณีที่ไม่เหมือนกับอะไรที่มันแน่นๆนะคะ
อืม
พอเราเขย่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยตรงนั้นไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวอะค่ะ
อืม
มันก็จะรู้สึกจุกๆได้
สรุป
ก็ถือโอกาสไปตรวจภายใน